วันนี้เมียทำเซอร์ไพรส์นะครับ เอาของมาซ่อนไว้ในกระเป๋าอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร วันนี้มาดูกันว่า เมียให้การ์ด Happy New Year เป็นอะไรแต่เช้าเลย นี่ ต้องให้ถ่ายคลิปด้วย อ้าว <laughs> จะเห็นยังไงล่ะ ก็บอกให้โทรไลน์มาก็ไม่โทร จะเปิดแล้วนะ โอ้ย ปิดแน่นเลย ทำไมปิดไว้แน่นเลยอ่ะ นี่ 365 วันแห่งความสุข ขอให้หนูได้ดูแลพี่ตลอด <laughs> ดูแลอีกแก ตกลงใครดูแลใครวะเนี่ย หืม ปั๊มปาม เปิดมา ไม่มีอะไรเลย เซอร์ไพรส์มาก การ์ดขาวโบ๊ะ ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมคุณมายุรี เปิดยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ มาลุ้นกันครับ มีบาร์โค้ดด้วยครับ มันคืออะไรครับ <laughs> เต้เด อะไรวะ อ๋อ ticket คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะจ๊ะ <laughs> อันนี้เหรอ Jingle Proudly Present เดี่ยว เดี่ยว 13 ไอ้แม่ ไอ้แม่ แม่ทำไมเจอ เอามันเอาจริงเว้ย <laughs> ไง เดี่ยว 13 ดูกี่คนเนี่ย ดูคนเดียวเหรอ เอาจริงนะ นี่ เมื่อเช้าตาขวากระตุกนะ แต่ไม่ได้ตาขวามันเรื่องไม่ดีไม่ใช่หรอ <laughs> อันนี้คือเรื่องโคตรดีนะครับ เดี่ยว 13 เกิดมาในชีวิตต้องดูสักครั้งใช่ไหม แล้วที่นั่งติดกันปะเนี่ย ไม่รู้ต้องขอบคุณยังไง ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณมายุรีมากๆ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> หวังว่า เราจะได้ขำไปด้วยกัน นะครับ ส่วนคนอื่นเดี๋ยวผมจะ ตลกเผื่อนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก